มาค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูพลังงานจากหน้าไพ่กันค่ะว่าวันนี้พี่ไพ่อยากบอกกล่าวสื่อสารกับให้เรารู้ในเรื่องอะไร พลังงานหน้าไพ่วันนี้จะเป็นพลังงานแบบไหน ขอให้พี่ไพ่สื่อสารให้กับพวกเราได้รู้กันค่ะ มีอะไรอยากจะแนะนำหรือบอกพวกเรา อ๋อ สามใบแรกขึ้นมา เดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ อ๋อ ท้ายสำรับเป็น Judgment นะคะ เอ้ย Justice นะคะสำหรับพลังงานหน้าไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะสำหรับใครที่ตอนนี้เริ่มที่จะมีเริ่มที่จะแบบปรับเปลี่ยน หรือต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆ แบบกำลังคิดที่จะริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนะคะเริ่มทำได้เลยตามความคิดของตัวเองที่มันขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับแบบใครก็ตามที่แบบเกี่ยวกับที่อยากจะทำอะไรที่มันเป็นแบบมีรายได้เข้ามานะคะ งานตรงเนี้ยที่อะไรก็ตามที่เราลงมือทำแล้วสร้างสรรค์ด้วยตัวเองอะมันจะเรียกแบบรายได้เข้ามาหาเราแบบเห็นผลแบบชัดเจนเลยนะคะมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินเข้ามาแบบเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงเนี้ยจะทำให้เราแบบมีกินมีใช้ในตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครก็ตามที่มีความคิดที่จะเริ่มทำอะไร มีความคิดที่จะสร้างสรรค์ create ผลงานอะไรออกมานะคะโดยตัวเอง โดยที่เราเป็นคนคิดที่ยังไม่เริ่มตอนนี้ก็คือเริ่มได้แล้ว โดยเฉพาะสิ่งที่ตัวเองแบบสร้างสรรค์ เอานำความรู้ความสามารถที่ตัวเองมาใช้ มาสร้างสรรค์ มาแบ่งปัน มาหารายได้ตรงนี้นะคะ มันจะดีกับตัวเรามากๆ มันจะทำให้เราแบบมีเงินเพิ่มเข้ามาแบบจุนเจือ หรือมีเงินเพิ่มเข้ามาให้กับตัวเราเพิ่มมากขึ้นเป็นอะไรที่ดีมากพลังงานในวันนี้ และที่สำคัญไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้ว Wheel of Fortune แต่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แบบ special เนาะ มันเป็นไพ่พิเศษในสำรับนะคะเพื่อนๆ หากใครก็ตามช่วงนี้ที่เจอแบบสัญลักษณ์อะไรก็ตามอาจจะเป็นเลขซ้ำสัญลักษณ์อะไรแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับแบบสัตว์อะไรที่มันผ่านเข้ามาในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นก ผีเสื้อ แมงปอ แมว หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบ ที่มันทำให้เราแบบ เอะใจอะทำไมฉันถึงเห็น หรือแม้กระทั่งแบบเลขซ้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน มันเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของพลังงานของตัวเรา นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบมันเหมือนกับการเริ่มต้นจากฉากหนึ่งของชีวิตไปอีกฉากหนึ่งของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะสำหรับใครก็ตามที่มีความลังเลสงสัยในตัวเอง ให้มองข้ามมองผ่านตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ ๆ โดยที่ไม่คิดเลยว่าตัวเราอยากจะทำอยากจะเป็นน่ะ ตรงเนี้ยให้มั่นใจในเซนส์ในสัญชาตญาณของตัวเองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะเป็นสิ่งนี้ ฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆ ให้ทำได้เลย ให้เชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะว่าเรา มีอำนาจ มีสิทธิ์ มีพลังในการสร้างสรรค์จริง ๆ ในตรงนี้ให้เชื่อมั่นนะคะ เอาพลังงานตรงนี้แล้วก็เราเห็นสัญลักษณ์ของเลข 99 ตรงเนี้ย 199 เพื่อนๆ แล้วมันมาพร้อมแบบ Wheel of Fortune ที่เป็นไพ่ใบนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ สามารถลงมือทำได้เลย และเลข 99 คือมันเป็นสัญลักษณ์แห่ง Angel Number เนาะถ้าใครเคยได้ยินเรื่องนี้แบบผ่านๆหูผ่านๆตาเข้ามา Angel 99 Angel Number ก็คือการเปลี่ยนผ่าน ไปทำในสิ่งที่ข้างในเราต้องการที่จะเป็นที่จะทำจริง ๆ หรือทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่ามากกว่าสิ่งที่เราคิดนะคะ มันเป็นไปได้ มันสามารถเป็นไปได้ แล้วก็ไพ่5เหรียญขึ้นมา ให้มองผ่านสิ่งที่มันฉุดรั้ง มันดึง มันขัดกับตัวเราอยู่ มันเป็นพลังงานแห่งความไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน ไม่แน่ชัด ไม่มีความมั่นคงในตัวเอง ให้ละทิ้งพลังงานตรงนี้ออกไปนะ เพื่อนๆนะ แล้วเอาความพลังแห่งความแบบ powerful ความมั่นใจ ความอิ่มเอม ความยิ้ม การยิ้มความเบิกบาน สิ่งที่ฉันเป็นแล้ว ฉันได้รับแล้ว ดึงพลังงานนั้นที่มันมีตัวเองออกมาสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะ เพราะว่าฉากใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรให้ต้องรอแล้วนะคะ ตอนนี้นะ แค่เพื่อนๆทำพลังงานให้ถึงพร้อมก็คือมองข้ามความ ไม่มั่นใจ ความขาดแคลน ความไม่มั่นคงในตัวเองอะตรงนี้ก็คือสละมันทิ้งนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดในใจอะมันมาถูกที่ถูกทางถูกเวลา Divine Timing นะคะเพื่อนๆเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เพื่อนๆได้ในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วในเวลานี้ แล้วก็ที่สำคัญไพ่ใบนี้มาบ่งบอกว่า ช่วงนี้เราเปิดไพ่ขึ้นมามันจะขึ้นกับเกี่ยวกับความสมดุลทั้งหมดนะคะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นตา ขึ้นไพ่แบบตาชั่ง ความถูกต้องถูกที่ถูกเวลา สิ่งที่ทำมันจะได้รับสิ่งที่คู่ควรเสมอ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบเนี่ยไพ่ใบนี้ The High Priestess ขึ้นมาก็คือทำตามสิ่งที่เธอมีองค์ความรู้ที่ข้างในโดยที่ตัวเรายังเห็นแล้วแหละ เพื่อนๆบางคนเห็นแล้วว่าตัวฉันมีอะไรแต่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอันนี้จากเปลี่ยนจาก ความกล้า เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้า นะคะเพื่อนๆนะ สิ่งที่อยู่ข้างในของตัวเราอะค่ะ ศักยภาพความรู้ที่มันอยู่ข้างในของเราอะ มันจะยิ่งเรากล้าหาญที่จะเปิดเผยตัวตนออกมา เราจะยิ่งเห็นว่าเรามีศักยภาพมากมายขนาดไหน ที่จะรังสรรค์อะไรต่างๆออกมา ให้กับตัวเราเองได้ประจักษ์ให้กับโลกนี้ได้ประจักษ์ได้เห็นนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าแสดง เราจะได้เห็นถึงศักยภาพที่อยู่ข้างในของตัวเรา จริงๆ อะไรที่มีมันอยู่เก็บกักไว้อยู่ในใจอะ คิดแล้วว่าจะทำจะทำจะทำมาหลายครั้งหลายครามานานหลายวันหลายปี ให้เพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ให้เพื่อนๆทำมันออกมา เชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณคุณมาถูกทางแล้วจริงๆ คุณจะได้นับจากนี้ไปคุณจะได้สิ่งที่คุณกระทำออกมา มันจะตอบสนอง มันจะเป็นผลลัพธ์ของคุณ อย่างที่แบบคุณพึงพอใจ และเพื่อนๆรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่มีแบบแผน แผนการอยู่ในใจ แต่แค่ไม่ลงมือทำไม่รู้เพราะอะไร เพราะความกลัวเนาะมนุษย์มันถูกสร้างมาด้วยความกลัว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทลายความกลัวในใจของเราออกมา ผลลัพธ์มันจะปรากฏให้เราได้เห็นแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในตรงนี้ The High Priestess The High Priestess นักบวชหญิง ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่ เป็นพลังงานที่ powerful ข้างในตัวเรามากเลยนะ เป็นคนมีองค์ความรู้ แต่ว่าเก็บงำซ่อนเร้นไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครได้เห็น เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่เราจะ เปิดเผยตัวตนของเราออกมานะคะ เอาความรู้ความสามารถที่เราสะสมมา หลายๆร้อยวัน หลายๆปีเนี่ยออกมาเปิดเผย แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ จงสมดุลตัวเอง ให้อยู่ใน balance ให้อยู่ใน balance ย้ำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องกลับมาโฟกัสที่พลังงานภายในตัวเอง ให้เรา balance พลังงานของตัวเอง อย่าเอนไปข้างหนึ่ง อย่าเอียงไปข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆ balance พลังงานความสมดุลของตัวเองได้ ชีวิตเพื่อนๆจะก้าวหน้าก้าวกระโดดไปไกลมากๆ สิ่งที่มันเข้ามากระทบให้เรามองให้เราเห็น แต่อย่าลงไปร่วมเล่นเกม กับสิ่งนั้นให้มองถ้าปัญหามันเกิดตอนนี้ก็คือให้มองให้เข้าใจว่ามันปัญหามันเกิด แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าอย่าเอาอารมณ์เข้าไปร่วมเล่นในปัญหานั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ตัวเราหรือคนรอบข้างก็ตาม นะคะเพื่อนๆดึงตัวเองให้กลับมาอยู่ที่ตัวเราให้ได้ ปัจจุบันขณะให้ได้ มองปัญหาเป็นแค่ปัญหา อย่าเอาตัวลงไปเล่นในเกม อย่าไปใส่อารมณ์ในทุกๆอย่าง นะเพื่อนๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาวะพลังงานของเรามันไม่คงที่ มันจะค่อนข้างที่จะเป๋ไปได้ง่าย ประมาณนั้นค่ะ เราอาจจะไหลไปจากกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ง่ายเช่นกันเนาะพลังงานมันค่อนข้างที่จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วส่งพลังงานไหนออกไปพลังงานนั้นจะค่อนข้างที่จะตีกลับเข้ามาเร็วนะคะ เพื่อนๆในลักษณะนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะ อะไรที่มันเป็นพลังงานแห่งความไม่มั่นคงไม่มั่นใจ ไม่เล็งเห็นถึงศักยภาพในการสร้างของตัวเองตรงนี้อยากให้เพื่อนๆค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะในแต่ละวันนะคะ เวลาที่ตื่นขึ้นมาก็คืออย่าเพิ่งไปเสพอะไรต่างๆนานานะคะ ให้ทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ลุกขึ้นมาอาจจะนั่งสมาธิก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ อาจจะลุกขึ้นมาแบบนั่งสมาธิหรือ ลุกขึ้นมาแบบนั่ง สงบสติอารมณ์ สักพัก ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่รู้ว่าใช้คำพูดถูกหรือเปล่าเนาะ อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์มาตรวจดูกิจการงานอะไร อย่าเพิ่งนะคะในตรงนี้เนาะ ให้เราลุกเวลาที่เราตื่นลืมตาขึ้นมา ให้เราพักสติก่อน เพราะช่วงที่เวลาที่เราหลับบางคนก็ฝันฟุ้งฝันเฟ้อฝันอะไรก็ไม่รู้ กระวนกระวายในช่วงที่เวลาที่เราหลับนะคะ ก็ให้ตื่นขึ้นมานะคะ อยู่นิ่งๆสักพักแล้วค่อยลุกขึ้นไปทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ อย่าเพิ่งไปเสพข่าว อย่าเพิ่งไปรับฟังอะไรก็ตาม แม้แต่แบบ ปกติบางคนก็คือตื่นขึ้นมาแล้วจะเปิดพอดแคสต์ฟังเพื่อบิวอารมณ์ตัวเอง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาและทำความเข้าใจ ทำความรู้จักอยู่กับตัวเอง อีกครั้งหนึ่งในแต่ละวันในช่วงเช้ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ อย่าเพิ่งไปเปิดฟังอะไร แม้แต่พอดแคสต์ที่มันเป็นแบบพลังงานบวก นะคะ อยากจะให้ทุกคนแบบอยู่เงียบๆกับตัวเองก่อนสักพักก่อนที่เราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราก่อน เมื่อไหร่ ถ้าใครก็ตามที่ไปทำงานประจำในช่วงทำงานก็ ในการที่จะเสพข่าวหรืออะไรก็ตามให้มันหลุดออกจากสภาวะ 10-15 นาทีในช่วงเช้าก่อนจะดีมากๆ หลังจากที่เรากินข้าวแล้วขึ้นรถอย่างเงี้ยค่อยเปิดฟังพอดแคสต์หรือ พลังงานแบบที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเฟรชให้เราสดชื่น ให้เรามีกำลัง ในการจะทำในแต่ละวันเนาะ แบบนั้นมันจะดีมากกว่านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเรา อันนี้ที่เสริมมาก็คือมันเป็นสิ่งที่เราทำมากับตัวเอง แล้วก็สังเกตกับตัวเองนะคะ ว่ามันทำอย่างนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้ผล ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ พลังงานช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่เข้ามากระทบได้ง่าย มันเป็นพลังงานของ โลกด้วย ทั้งโลกนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเราด้วยที่มันมีเหตุการณ์เข้ามา ทำให้เรากระวนกระวายใจในสิ่งต่างๆเนาะเพื่อนๆเนาะเวลาที่จะดูข่าวเสพข่าวนะคะ เราให้มองแค่ภาพนะคะเพื่อนๆเอาตัวเองออกมาให้มันมองในมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะเพื่อนๆนะแล้วเราก็จะเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ เราจะเข้าใจเหตุการณ์อย่างชัดเจนขึ้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ แสดงว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าอันนี้จะพูดถึงสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบนะคะ ให้รับให้รู้ว่า มันกระทบเรารู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จับอารมณ์ว่าเรารู้สึกอย่างนี้อย่างนั้นกับเหตุการณ์อย่างนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ อะไรอันไหนที่เราแบบ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือ เราก็ช่วยเหลือไปตาม สภาวะที่เราเป็นนะคะ แต่ว่าอย่าไปจมจ่อมกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะเพื่อนๆนะ ให้ดึงสภาวะ ให้ดึงสติ ให้ดึงปัญญา ให้เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำอะไรแล้วเราอยู่จุดไหน เราเป็นใครอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ทุกๆครั้งที่เราอ่านไพ่ก็จะมีเสียงไก่ขัน แล้วมันก็จะขันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าไก่เป็นอะไรนะคะ ก็ประมาณนั้นนี้นะคะเพื่อนๆ กลับมาถึงพลังงานหน้าไพ่ กันอีกครั้งนะคะ ก็คือประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครคิดจะทำอะไร โดยการ create ใช้สติใช้ปัญญาของเราในการไม่ว่าจะทำอะไรก็ใช้สติใช้ปัญญาของเราในการกำกับอยู่ตลอดเวลาเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ใครที่คิดจะเริ่มโปรเจกต์งานหรือแม้กระทั่งเปิดบริษัทหรือจะทำงานอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อนๆนะให้ทำได้เลยไม่ต้อง เป็นกังวลอะไรในตรงนี้เพราะว่าเรามีพลัง เรามีความสามารถมากเลยนะในตัวเองเนี่ย9เหรียญสามารถสร้างเงินสร้างทองจากตัวเรานี่แหละไม่ใช่ใครสามารถสร้างมูลค่าสร้างคุณค่าจากตัวเองได้เลยนะแล้วก็เป็นคนที่ มีพร้อมแล้วในองค์ความรู้ข้างในของตัวเองนะคะที่สำคัญยังสามารถแบบดึงดูดเงินทองเข้ามาสู่ตัวเองได้รวมถึงนำมาแบบใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัวได้อย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะคะช่วงนี้เนาะไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ Wheel of Fortune ถ้า ก็จะย้ำกันอีกครั้งว่าหน้าฉากใหม่ของเรากำลังจะเริ่มขึ้น กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วไม่ต้องมีอะไรให้จะต้องแบบหวั่นวิตกถ้าใครเคยคิดที่จะทำอย่างนู้นอย่างนี้มาแบบ หลายๆครั้งหลายๆปีก็สามารถเริ่มต้นขึ้นแล้วนะสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราทำอะไรออกไปแก่โลกใบนี้ สิ่งต่างๆก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเหมือนเดิมนะคะถ้าใครกำลังที่มีคำถามว่าฉันมาถูกทางหรือยังนะคะคุณสิ่งที่กำลังคิดอยู่ในหัวเนี่ยฉันจะทำลงมือทำมันเลยดีไหมดีค่ะดีงามและทำได้เลยเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีคุณค่ามีศักยภาพและมีความรู้มากพอนะคะกลับมาเชื่อมั่นให้พลังงานกับตัวเองเยอะๆอย่าส่งพลังงานออกนอกนะคะอันไหนที่เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเพราะสภาวะไหนพลังงานไหนที่ มันรู้สึกไม่มีความมั่นคงในตัวเองเลย ให้เรียกความมั่นคงของเรากลับคืนมา ให้เชื่อในศักยภาพในสัญชาตญาณในเซนส์ของเรา เพื่อนๆเป็นคนมีเซนส์ดีอยู่แล้ว แค่เพื่อนๆยังไม่กล้าลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองคิด เพราะฉะนั้นหน้าไพ่วันนี้ก็เลยขึ้นมาว่า ถูกต้องแล้ว เธอดำเนินการของเธอได้เลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เธอจะต้องทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ทำ สภาวะเรามันก็จะนั่นแหละค่ะ มันจะรู้สึกขัดใจในตัวเอง มันก็จะเป็นแบบตีอกชกตัวว่าทำไมถึงไม่กล้านู่นนั่นนี่ มันก็จะเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ สลัดความไม่มั่นคงไม่มั่นใจในตัวเองออกมาเนาะ แล้วก็เริ่มทำได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ พลังงานในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าส่งจิตออกนอก อย่าวิ่งไปตามกระแสสังคม ให้เราเป็นผู้รู้ผู้เห็นแค่นั้น แล้วมองภาพต่างๆในมุมมองที่กว้างขึ้นสูงขึ้น แล้วก็กลับดึงสติกลับ มาอยู่กับตัวเอง ดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเอง ให้เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา อันไหนที่เราไม่ได้มีบทบาทนั้น ไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม สภาวะของโลกนี้ที่จักรวาลจะจัดการสิ่งนั้น อันไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยส่งกำลังใจ ส่งพลังงาน ส่ง กระแสจิตไปให้กับเขา หรือถ้าใครอยากช่วยเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆ ที่เราพอจะช่วยได้จุนเจือเพื่อนมนุษย์ได้นะคะ ตรงนี้เนาะเราก็ทำไปตามกำลังของเราแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆเนาะ กลับมา balance กลับมาเข้าใจตัวเองมากๆนะคะ กลับมายกระดับจิตใจตัวเองอย่าไหลไปตามสถานการณ์อื่นๆ ภายนอกมากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆนะ มีเมตตาให้กับคนอื่น แล้วก็จงมีเมตตาให้กับตัวเราเองด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้นะคะ